ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการในวันนี้ครับ อยู่กับพี่บอลพี่ปฏิภาคณวาวัฒน์นะครับ ในส่วนของนักวิเคราะห์กลุ่ม ไอ ซี ที
ครับผม
ก่อนหน้านั้นเรามาพูดในเรื่องของกลุ่มสื่อสารมีเดียใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือวี จี ไอกับแพน
ครับผม
บี
ครับ
วันนี้สลับมาเป็นกลุ่ม ไอ ซี ที บ้างครับพี่บอล
ครับ
วันนี้เป็นกลุ่มเป็น Advance ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เออคือเมื่อกี้เนี่ยผมฉายภาพให้นักลงทุนไปอันหนึ่ง
Advance ครับ
คือผ่านมาแล้วเนี่ยสามเดือนของปี สองพันยี่สิบสี่
ครับ
หุ้น top pick ของพี่บอลเนี่ย True บวก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ perform มาก ใช่
โอ้พี่บอลใส่เงินไปล้านหนึ่งได้มาห้าแสนนะ มันเยอะมากนะครับ
ๆ ครับผม
คือนักลงทุนหลายท่านก็สงสัยว่ามันขาดทุนแล้วทำไมมันถึงขึ้นเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
ทีเนี้ยแต่ตัวที่เป็นตัวเทียบ
ครับ
ซึ่งเดิมทีมันคือเก่งมากอะตัวเนี้ยคือ Advance
ใช่ ใช่ครับ
ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยราคาหุ้นไม่เท่าไหร่
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้พี่บอลอัปเดตเลยดีกว่า
โอเค
นะครับเชิญครับ
ครับ ถ้าเกิดว่านักลงทุนจำได้นะครับ เอ่อ เราเล่าให้ฟังแบบนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม เนาะต้นปีเราบอกว่า
ครับ
ADVANC คือ top pick ของเรา
อืม
ADVANC ก็โชคดีคือมัน outperform ในปี สองพันยี่สิบสาม True เนี่ย
คือปีปีที่แล้ว
ใช่ครับ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
ใช่ ใช่
earning cycle รอบใหม่มาเลยตั้งแต่ เอ่อ ไตรมาสหนึ่งนะครับเห็น
อืม
earning growth นะครับ ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเลยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วในปี
ครับ
ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ADVANC เนี่ยคล้ายๆ True เจอผลกระทบของโควิด
อืม
นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งจะเห็นการฟื้นตัวนะครับ พอมันฟื้นตัวปุ๊บ มันกลายเป็นว่า earning มันไม่ได้โตมากหรอก มันโตประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่มันโตดีกว่า True นะครับ ถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้เนี่ย
อืม
True เนี่ย เอ่อ มันมีการรวมกันเดือนมีนา
ครับ
นะครับ มาปุ๊บก็มี cost เรื่องเกี่ยวกับการควบรวมกันเต็มไปหมด
เออ
นะครับ จากนักวิเคราะห์เคยประมาณการว่ารวมกันตรงๆเนี่ยมีโอกาสกำไรตั้งแต่วันแรกเลยที่รวมกันนะครับ กลับไม่ได้เป็นแบบนั้น ต้นทุนของการควบรวมกันเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่เราคาดหมายไว้นะครับ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าต้องเทียบกันคู่ชกสองคน
ครับ
ADVANC กับ True กลายมาเป็นว่า ADVANC ดูดีกว่า True เยอะมาก
อืม
ในปี สองพันยี่สิบสาม outperform เลย
อืมอืม
นะครับ พอมาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราบอกว่าเราขอเลือก True เป็น top pick นะครับ เพราะว่าเหตุผลคือ ADVANC outperform มาแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม
อ๋อครับ
ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราเริ่มเห็นทรายว่า True เนี่ยมีโอกาสที่จะมีเอ่อ performance ดีขึ้นนะครับ ขาดทุนอาจจะขาดทุนน้อยลง แต่พอ quarter สี่ ที่เขาประกาศงบออกมานะครับ
อืม
ตัวเลขเนี่ยมันบอกเลยว่าเขามีโอกาสกำไรในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งปี
อืม
นะครับ มันเลยเปลี่ยนภาพนะครับ แล้วก็ True เนี่ยพอตั้งแต่วันที่เขาประกาศงบ quarter สี่ มันยิ่ง outperform หนักไปกว่าเดิม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ True ก็เลยเห็นภาพของการที่ราคาหุ้นมันขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับ สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่ต้นปี ถามว่าตอนนี้ ADVANC ดูน่าสนใจแค่ไหนเมื่อเทียบกับ True นะครับ underperform มาพอสมควรเนาะเราเคยคุยกับอาทิตย์นะครับ
ใช่
แล้วก็นักลงทุนจำได้นะครับ เราบอกว่า ADVANC เนี่ยอาจจะมีผลกระทบ คือ ADVANC ที่ไม่ perform ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่ามีการควบรวมกับ สาม บี บี
ครับ
นะครับใน quarter สี่นะครับ แล้วก็เห็นในตารางของเราว่า quarter สี่เนี่ย earning ของ ADVANC มันต่ำกว่าใน quarter สามด้วย
อืม
นะครับ เพราะว่ามี สาม บี บี แล้ว loss ของ สาม บี บี เนี่ยเข้ามาที่ สี่ร้อย ล้าน
ครับ
ไม่มี สาม บี บี จริงๆ ADVANC โตนะ
อืม
เรื่องของกำไร
เข้ามาเต็ม เต็มไตรมาสเลยเปล่าครับ?
ไม่เต็มด้วย
โอ้
นะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบมีนะครับ แล้วอย่างที่เคยเล่าให้อาทิตย์กับนักลงทุนฟังว่า นักลงทุนก็เลยคิดว่า เฮ้ย มันเป็นภาพของ True กับ ดี แท็ก ตอนนี้ควบรวมใหม่ๆนี่
คือภาพซ้ำ
ภาพซ้ำ
เออ
นะครับจำมาถึง ADVANC ว่า เฮ้ย มันมีโอกาสหรือเปล่าที่มันจะมีผลของ สาม บี บี ต่อเนื่องมาในไตรมาสหนึ่ง
ครับ
นะครับ พี่ก็เลยออกมาบอกว่าขอดูตัวเลขของไตรมาสหนึ่งคุยกับผู้บริหารอีกทีหนึ่งว่าเราเห็นภาพของผลกระทบของ สาม บี บี หรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกที่ไปว่าไซส์ของ สาม บี บี มันเล็กกว่าไซส์ของ ดี แท็ก กับ True คนละเรื่อง
อืม
นะครับ ผลกระทบเนี่ยเราคิดว่าไม่ได้มากแน่นอน และน่าจะลดลงด้วยใน quarter หนึ่งภาพเป็นแบบนั้นเลย
วันนี้ไปคุยมาแล้วใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ
คุยมาแล้ว confirm แล้ว
confirm ครับ
อะ เชิญเลยครับ พี่
ครับ ก็ย้ำเลยนะครับว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นการฟื้นตัวของกำไรนะครับ เมื่อเทียบกับ quarter สี่นะครับ เราทำ earning เจ็ดพันสองร้อย
เจ็ดพันสองร้อย นะ นักลงทุนนะ
ครับ ครับ เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
อ่า เป็นการฟื้นตัวเห็นเห็นภาพ magnitude ของการฟื้นตัวแล้วนะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นจากไตรมาสสี่
อืม
นะครับ อันนี้ในแง่ของ core ด้วยนะ
อันนี้คือรวม สาม บี บี เรียบร้อยแล้วนะโอเค
เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวที่กับนักลงทุนจะถามพี่ว่าไตรมาสหนึ่งปกติเนี่ยมันน่าจะเป็น low season ของเรื่องของไอ้ตัวงบเมื่อเทียบกับ quarter สี่นะครับ ไตรมาสนี้มันมีเอ่ออะไรที่เป็น positive ที่เราจะมา add อาทิตย์กับนักลงทุนจำได้ว่าตัวหลักที่เรามา confirm กับนักลงทุนว่าทำไมต้องลงทุนทั้ง ADVANC ทำไมต้องลงทั้ง
อืม
True คือเรื่องของ อาร์ พี ยู
ครับ
นะครับ หรือว่ารายได้ต่อเลขหมาย ซึ่งมันเป็นขาขึ้น
อืม
confirm นะครับ ว่าเป็นขาขึ้นจริงๆ เดี๋ยวไปดูสไลด์เอ่ออันที่สองนะครับ
ถัดไป
ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับ ในบรรทัดเกือบสุดท้ายนะครับ ในบรรทัดที่สามนะครับ เรื่อง อาร์ พี ยู จะเห็นว่าไตรมาสนี้เราก็ forecast ว่า อาร์ พี ยู จะขึ้นต่ออีก
อืม
นะครับ ขึ้นต่อเป็นระยะเวลายาวนานหลาย quarter แล้วนะ
ทั้งมือถือ
ทั้งมือถือและ fixed broadband
โอ้โฮ ก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเอง
ใช่ครับเน็ตบ้านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเทรนด์ใหญ่ที่เรามองว่า อาร์ พี ยู หรือว่าเรื่องของราคาจะเพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องจากปี สองพันยี่สิบสาม ยังอยู่
อืม
เพิ่มเติมคืออะไรครับ เพิ่มเติมที่ดีแล้วก็เราคิดว่าเป็น positive catalyst ของไอ้ตัวหุ้นของกลุ่ม ไอ ซี ที ด้วย คือ net add หรือว่าจำนวนลูกค้าใหม่
อืม ก็คือ อาร์ ปู เนี่ยคือพูดในเรื่องของราคา
ถูกครับ
ส่วนในเรื่องของปริมาณคือ Net Add
ถูกครับ
ขึ้นอีก
ขึ้นอีก
โอ้โฮ
นะครับ ตอนแรก assumption ของเราเนี่ยเราทำแบบมีตรรกะเลยที่ว่าตอนเนี้ย penetration หรือว่าคนที่ใช้มือถือในบ้านเราเนี่ยมัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าคนมันมีสองเบอร์ด้วย
ครับ เออ
นะครับ penetration มันเลยไปหนึ่งร้อยห้าสิบ
เพราะว่าทั้งประเทศมี เจ็ดสิบ ล้านคน
ถูกครับ
แต่ตอนนี้มีเลขหมาย ร้อยห้าสิบ ล้านเลขหมาย
อ่ามันเกินไปเยอะนะครับก็แปลว่าตอนนี้ทุกคนมีนอกจากมีมือถือยังมีมือถือที่เป็นซิมเนี่ยสองเครื่องอีก
ก็คือ iPad
ครับ
อา ประมาณอย่างงั้น
อ่า ถามว่าแล้วจะเพิ่มปริมาณยังไงเพิ่มยาก
อืม
นะครับแล้วยิ่งเป็นการตอนนี้เป็นช่วงที่โอเปอเรเตอร์นะครับทั้ง ADVANC ทั้ง True เพิ่มราคา
ครับ
เพราะฉะนั้นการ move ไปไปใช้พวกแบบซิมใหม่ๆก็ยากนะครับ assumption ของเราเหมือน management ตรงนี้ว่าเราคิดว่า net add หรือว่าลูกค้าใหม่สำหรับตัว ADVANC นะครับจะไม่เพิ่มขึ้นสำหรับปีนี้
อืม
ตัวที่จะมา drive ตัว revenue แล้วก็ earning จริงคือเรื่องของราคา
แล้วถามนิดหนึ่งพี่
อืม
แล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเข้ามาเยอะ ๆ เนี่ย มันมีส่วนทำให้ยอด ซื้อมือถืออะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกซิมพวกนี้มันเพิ่มขึ้นไหม?
เหมือนรู้ว่าพี่จะพูดอะไร
อ้าว เพราะว่า Net Add <chuckles> โอเค
เหมือนรู้นี่แหละครับตัวที่เรากำลังไฮไลท์ว่าเรากำลังจะไปที่ Net Ad ว่าทำไมไตรมาสนี้มันมีเซอร์ไพรส์มันมีเซอร์ไพรส์ที่ลูกค้าใหม่และมาจากนักท่องเที่ยวด้วย
อืม อ๋อ
ADVANC พูดชัดเจนว่านักท่องเที่ยวในไตรมาสหนึ่งสูงกว่าไตรมาสสี่นะ
อา จริง
อ่าเพราะฉะนั้น
อันนี้เห็น
นี่แหละครับคือประเด็นของเราก็คือว่าตอนนี้กลายเป็นว่าขนาด ADVANC ซึ่งไม่ได้รับผลกระทบแบบข้อดีตรงๆจากนักท่องเที่ยวที่เป็นขาขึ้นแบบนี้นะ
ครับ
ยังเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับแล้วก็ได้
อืม
net add เข้ามาจากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะครับย้อนกลับไปว่าทำไมเราเลือกไอ้ตัวพวกแบบ Mint กับ เอ โอ ที เป็น top pick เนาะก็นั่นคือเหตุผลเลยนะครับแล้วมันก็ผ่านส่งผ่านมาที่
เออใช่
ADVANC ด้วยเพราะฉะนั้น ADVANC ถามว่าอะไรคือเซอร์ไพรส์ในไตรมาสหนึ่งนี่แหละครับ net add
อืม
ที่มาจากนักท่องเที่ยวและมันทำให้ในแง่ของ quarter on quarter ไตรมาสหนึ่งจะไม่เหมือนไตรมาสปกติที่จะต้อง drop จากไตรมาสสี่แล้ว
ครับ
เรื่องของนักท่องเที่ยวเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าในไตรมาสหนึ่งของ
ครับ
ADVANC ดีมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ADVANC มีกำไรขึ้นมาที่ เจ็ดพันสองร้อย อย่างที่เรามองจริงจะคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ full year forecast ของเรา
อืม
นะครับเรามองว่าปีนี้ ADVANC จะโตได้มานะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของ earning
ทั้งปีนะ
ทั้งปีครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราบอกว่าให้นักลงทุนจำตัวเลขว่าไตรมาสหนึ่งของปีนี้โตเมื่อเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
แปดกับสิบสอง ยัง on track อยู่
ยังมี upside พูดง่าย
อ่ายังมีอ่าครับยัง on track อยู่ว่าประมาณการของเราเป็นไปได้
ๆ ครับ
นะครับเราไม่ได้ต้องมีการปรับประมาณการอะไรของ ADVANC แล้วก็ธีมของเราที่เรา push ก็คือเรื่องของ อาร์ พี ยู นะครับหรือว่าเรื่องของราคาเนี่ยมันยังเป็นเทรนด์ที่เรามองอยู่คือปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อ
อืม
นะครับ เอ่อเรื่องของ ADVANC อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องปันผล
ครับ
นะครับราคาลงมาตอนนี้ปันผลขึ้นไป สี่จุดหก แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ปีหน้าเราคิดว่า ห้า เลย
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นภาพแบบนี้ ADVANC ณราคานี้ concern เรื่องไตรมาสหนึ่งของ สาม บี บี ไม่ได้เยอะละ
อืม
มีเรื่องของเซอร์ไพรส์นอกจาก อาร์ พี ยู ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมีเรื่องของ tourist ที่เข้ามา add เรื่องของ performance นะครับปันผลสูงระดับ
ครับ
สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
หุ้นใหญ่ระดับ ADVANC สี่จุดหก ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับมันเทียบเท่าแบบหุ้นกู้ชั้นเลิศเลยนะ
ครับ อ่า
<laughs> ประมาณเกือบ
ครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่บอล
ครับครับผม
อ่ะ
ครับก็เป็นที่มานะครับว่าเราตอกย้ำว่าตอนนี้ ADVANC ดูน่าสนใจเลยเมื่อเทียบกับ True
ครับ
นะครับเพราะว่า True เนี่ยต้องถือว่าขึ้นมานะแล้วก็ยังมี upside จากประมาณเอ่อ upside จากราคา target ของเราที่ เก้าบาทสามสิบ นะแต่เราคิดว่าด้วยเลเวลแบบนี้ ADVANC underperform มากๆเป็นโอกาสที่จะเข้าไปซื้อ ADVANC แล้วเพราะว่าทั้งในแง่ของเงินปันผลทั้งในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงทาง fundamental
อืม
นะครับก็เป็นโอกาสในการซื้อครับสำหรับ ADVANC
ครับผม ขอบคุณครับพี่บอลครับนะครับ
ครับ
สองเจ็ดห้า เป็นราคาเป้าหมายนะครับ ยังมี upside อีกพอสมควรเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ในส่วนของตัว ADVANC ประเด็นที่ท่านกังวล ประเด็นที่ท่านสงสัย นักวิเคราะห์ของเราก็ได้ไปวิเคราะห์ให้ฟังแล้ว ไปไปสืบมาแล้วนะครับ ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ในเรื่องของ สาม บี บี Broadband ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือน True กับ ดี แท็ก แน่นอนนะครับ แล้วเราก็รวมไม่เห็นแล้วว่ามันไม่กระทบจริงๆ เพราะรวมเข้ามาแล้วเนี่ยกำไรเขายังโตได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ year on year
ครับ
แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับอ่ะ วันนี้ขอบพระคุณพี่บอลมากๆครับ ADVANC สองเจ็ดห้า
ได้ครับ
เป็นราคาเป้าหมาย
ใช่ครับผม
นะครับ ขอบพระคุณครับพี่บอลครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับ